ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ เปิดตำราซุนวู เกมจิตวิทยาที่คล็อปใช้ก่อนแมตช์แดงเดือดมีอะไรบ้าง ในตำราพิชัยสงครามของซุนวู มีความท่อนหนึ่งเขียนถึงการรบเอาไว้ว่า รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งก็นับว่าเยี่ยมอยู่ แต่ยังไม่เสริฐสุด เพียงชนะการรบโดยไม่ต้องรบต่างหาก จึงถือว่าประเสริฐแท้ แจ้งความหมายที่เข้าใจอย่างง่ายที่สุดก็คือการเอาชนะกันด้วยกำลัง ต่อให้สมบูรณ์แบบเพียงใดก็ไม่สู้เอาชนะด้วยการไม่ใช้กำลัง เพราะชัยชนะอย่างแรกต้องเสียสละชีวิตมากมาย แต่ชัยชนะอย่างหลังกลับไม่เสียอะไรเลย แต่กลับบรรลุจุดมุ่งหมายเดียวกัน ทว่าแม้ฟุตบอลจะคล้ายกับสงครามตรงที่มีสนามรบ เทียบกับสนามฟุตบอล มีกองกำลังทหารเทียบกับนักเตะสิบเอ็ดคน มีการวางกลยุทธ์แท็กติก วิเคราะห์ศัตรู ฟุตบอลก็ยังมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ต่างจากสงคราม กล่าวคือในสงครามอาจเอาชนะกันด้วยเกมจิตวิทยาจนไม่ต้องเกิดการรบกันได้แต่ศึกลูกหนังจะอย่างไรเสียก็ไม่มีวันเลี่ยงการก้าวเท้าลงสนามไปได้ ในโลกของฟุตบอลแพ้ชนะตัดสินกันที่บอลผ่านข้ามเส้นประตูเท่านั้น แต่กระนั้นเกมจิตวิทยากลับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบนโลกฟุตบอลเช่นกัน โชเซ่ มูรินโญ่แม้จะถูกผู้คนตราหน้าว่าเป็นแอนตี้ฟุตบอล อย่างไรก็ตามมีผู้จัดการทีมไม่กี่คนบนโลกนี้หรอกที่จะพาปอร์โต้ไปเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ในสารคดี The Playback มูรินโญ่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เขายังจำไม่ลืม ถึงบันไดที่พาเขาและปอร์โตไปสู่แชมเปี้ยนลีก เหตุการณ์ที่เขาจำไม่รู้ลืมนั้น ไม่ใช่การชูถ้วยแชมป์ในวินาทีสุดท้าย แต่เป็นการพาทีมที่แฟนบอลทั่วโลกต่างมองด้อยค่าทว่ากลับเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ที่มีทั้งฟานนิสเตอรอย โรนัลโด หลุยส์ซาฮา พอลสโค รอยคีน และบลาบลาบาได้ โชเซ่พูดถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น ไม่ใช่การวางแท็กติก ไม่ใช่ความเหนือชั้นด้านการตามประกบใดๆแต่เขาพูดถึงเกมจิตวิทยาที่เขาวางเอาไว้ต่างหาก หลังจากที่ผมผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว รู้ว่าสถานการณ์เลวร้ายที่สุด ที่อาจจะเกิดขึ้นกับทีมผมก็คือการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะปีนั้นพวกเขาคือตัวเต็งอันดับหนึ่งในการคว้าแชมป์ ผมจึงประกาศออกทีวีตั้งแต่วันนั้นว่า ทีมที่ผมต้องการเจอมากที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมพูดอย่างนี้ซ้ำๆกับลูกทีมของผม ฉันอยากเจอแมนยูไนเต็ด ฉันอยากเจอแมนยูไนเต็ด จนนักเตะของผมต้องการในสิ่งเดียวกันกับที่ผมต้องการ ทำไมผมถึงทำแบบนี้นะหรือ เพราะถ้าผมได้เจอกับแมนยูไนเต็ดจริงๆ นักเตะผมไม่มีทางสู้ศักยภาพของพวกเขาได้ แต่จิตใจของพวกเขาอาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ แต่ถ้าผมไม่ได้เจอกับแมนยูขึ้นมา มันก็โคตรแจ๋วเลย เพราะผมไม่ต้องเจอกับเต็งแชมป์ในปีนั้น สุดท้ายปอร์โต้ของโชเซ่เจอกับแมนยูจริงๆ และอย่างที่ทุกคนรู้กัน การแข่งขันเกิดขึ้นสองเลก แมนยูทำประตูได้สองลูก ขณะที่ปอร์โต้ทำไปสาม และปีศาจแดงที่เป็นทีมเต็งแชมป์ก็ตกรอบตั้งแต่รอบ สิบหก ทีม ตัดภาพกลับมาที่เกมแดงเดือดกันบ้าง แต่ไม่ใช่เกมแดงเดือดในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทว่าย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง ปีก่อน สิบสี่ เมษายน สองพันเก้า วันที่ท้องฟ้าของลิเวอร์พูลยังไม่เป็นสีทองเช่นทุกวันนี้ และยังเป็นวันที่แมนยูไนเต็ดอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดของพวกเขา แต่วันนั้นคือหนึ่งในเกมแดงเดือดที่ถูกจารึกลงประวัติศาสตร์ ราฟาเอล เบนิเตสทำทุกวิถีทางรวมถึงสงครามจิตวิทยาเพื่อพาลิเวอร์พูลไปสู่ชัยชนะเช่นกัน ก่อนการแข่งขันแมนยูไนเต็ดถูกตั้งข้อกังขาเกี่ยวกับการฟาวล์หลายครั้ง แต่พวกเขากลับได้ผลประโยชน์จากการตัดสินทุกที นี่คือเมื่อ สิบสอง ปีก่อนนะครับ โปรดอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นปีปัจจุบัน ราฟาเบนิเตสตั้งโต๊ะแถลงข่าวตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันว่า ผมไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยจริงๆ สิ่งที่ผมกำลังจะกล่าวกับทุกคน นั้นไม่ใช่เกมจิตวิทยาผมสาบานได้ แต่เกมกับวีแกนที่พวกเขาเอาชนะมาได้นั้น มีข้อน่ากังขาอยู่หลายจุด หนึ่งในนั้นคือบอลที่โดนมือของริโอเฟอร์ดินานด์ในเขตโทษของพวกเขา แต่แมนยูไนเต็ดกลับไม่เสียจุดโทษใดๆ ซึ่งถ้าพวกเขาเสียผลการแข่งขันอาจไม่ลงเอยที่ชัยชนะของพวกเขาก็ได้ นอกจากนั้นคุณเฟอร์กูสันยังเป็นผู้จัดการทีมคนเดียวในลีกที่เข้าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับการตัดสินของกรรมการ โดยที่เขาไม่โดนลงโทษจาก เอฟ เอ ใดๆเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น นอกจากนั้นแล้วในช่วง Boxing Day มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแมนยูไนเต็ดถึงได้แข่งไปแล้ว ยี่สิบเก้า เกม ในขณะที่ทีมทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกเล่นแค่ ยี่สิบแปด เกมเท่านั้น สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ทุกทีมในลีกต้องลงแข่งอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่พวกเขาได้พักเต็มอิ่ม และทั้งหมดที่ผมพูดมานี้คือข้อเท็จจริง ไม่ใช่เกมจิตวิทยาใดๆ หลังจากนั้นการแข่งขันวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันเก้า ก็เกิดขึ้น เบนิเตสโหมไฟในใจให้กับลูกทีมของเขา และสร้างความหวั่นไหวให้กับแมนยูไนเต็ด ผลการแข่งขันในวันนั้น เขาก็พาลูกทีมเอาชนะเซอร์อเล็กอย่างบ้าคลั่ง ด้วยสกอร์รวม หนึ่งต่อสี่ ที่รังของปีศาจ ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด กุนซือของลิเวอร์พูลคนปัจจุบันมีชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เสียประโยชน์จาก วี เอ อาร์ มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก เว็บไซต์สถิติยืนยันว่าลิเวอร์เบิร์ดของเจอร์เก้น คล็อปป์เสียคะแนนไปแล้วอย่างน้อย หก คะแนน จากการตัดสินที่น่ากังขา กระนั้นสถิติการได้จุดโทษของลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ก็ต่างกันเพียงหนึ่งลูกเท่านั้น แมนยูได้ หก ครั้งแต่ลิเวอร์พูลได้ ห้า ทั้งทั้งที่สถิติต่างกันไม่มากอย่างที่ทุกคนเห็น แต่หลังเกมพ่ายเซาท์แฮมป์ตัน เจอร์เก้น คล็อปป์กลับให้สัมภาษณ์ที่สะเทือนไปทั้งวงการว่า ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่ตลอดระยะเวลาการคุมทีม ห้า ปีครึ่งของผม กลับได้จุดโทษน้อยกว่าแมนยูไนเต็ดในช่วง สอง ปีหลังนี้ซะอีก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ที่เขาให้สัมภาษณ์พาดพิงไปถึงแมนยูไนเต็ด เพราะอีก สอง นัดถัดไป มันจะเป็นเกมแดงเดือดพอดีพอดี การพูดของ เจ เค นั้นคล้ายกับการพูดของราฟาเบนิเตสเมื่อ สิบสอง ปีก่อนในเกือบทุกมิติ หนึ่ง มันเป็นการพูดก่อนเกมแดงเดือดไม่นาน และ สอง มันเป็นการพูดถึงความน่ากังขาของความอยุติธรรมในเกมการตัดสิน ความอยุติธรรมคำสั้นๆ แค่นี้ก็รวมมวลชนให้เปลี่ยนโลกมานักต่อนักแล้ว โอเล่ กุนนาร์ โซชาตอบโต้ เจ เค ว่า ถ้าคุณมีเวลาว่างมานั่งนับสถิตินั้นก็นับไป แต่สำหรับผม ผมไม่มีเวลามากขนาดนั้น แต่ เจ เค ไม่ออกมาต่อปากต่อคำใดๆเลย บางทีอาจเพราะสารที่เขาต้องการสื่อได้สำเร็จผลไปแล้ว อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือ อันที่จริงคนดูบอลทั้งโลกก็รู้ดีว่า แม้แมนยูไนเต็ดจะอยู่หัวตารางเวลานี้ แต่ศักยภาพโดยรวมของลิเวอร์พูลที่เพิ่งเป็นแชมป์ยูฟ่าและพรีเมียร์ลีกมาหมาดๆกลับเหนือกว่าอยู่หลายขุม ความจริงทีมที่ควรฮึดสู้มากกว่าในแดงเดือดครั้งนี้ต้องเป็นแมนยูไนเต็ดเพราะกำลังเจอกับลิเวอร์พูลในยุคที่ดีที่สุด แต่คำพูดเพียงไม่กี่ประโยคของเจอร์เก้น คล็อปป์กลับทำให้แฟนบอลและต้องรวมถึงนักเตะในทีมรู้สึกว่าทีมที่พวกเขากำลังจะสู้นั้นมีบางอย่างที่ผิดปกติ และกลายเป็นฝ่ายลิเวอร์พูลต่างหากที่รวมใจฮึดสู้ไปเสียแล้ว สุดท้ายจะอย่างไรเสีย ทั้งหมดที่เขียนขึ้นมานี้คือการรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ของผู้เขียนเพียงประการเดียวเท่านั้น มันยังไม่ใช่ความจริงที่เจอร์เก้น คล็อปป์ออกมายืนยันใดๆ บางทีมันอาจไม่มีสงครามจิตวิทยาของ เจ เค เลยก็ได้ เขาอาจพูดไปเพียงเพราะความโกรธหรือความคับข้องใจเพียงเท่านั้น แต่คงไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเกมจิตวิทยา แต่ลงทุนจ้างนักจิตวิทยาการกีฬาเข้ามาประจำในทีมตัวเองหรอก เกมแดงเดือดนั้นเริ่มแข่งขันในคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม แต่อันที่จริงสงครามมันเริ่มต้นขึ้นก่อนหน้านั้นมาสักพักแล้ว เจาะห้ากองหลังฝีเท้าดีเป้าหมายหงเสริมแกร่งตลาดรอบนี้ ช่วงเวลานี้ลิเวอร์พูลทำแต้มหลุดมือเกิดจากปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะ ในฤดูกาลนี้คล็อปพยายามแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ามาโดยตลอด ทั้งการผลักดันดาวรุ่ง รวมไปถึงถอยกองกลางอย่างฟาบินโญและจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ แม้ว่าจะทำผลงานได้ไม่แย่ แต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาในระยะยาวที่เข้าท่าแน่นอน เมื่อมองจากสถานการณ์การลุ้นแชมป์ที่เข้มข้นแบบนี้ สื่ออังกฤษและสื่อในเมืองลิเวอร์พูลหลายแห่ง ได้ทำการรวบรวม ห้า รายชื่อกองหลังที่ตรงสเปคของทีมออกมา เป็นใครกันบ้างลองไล่เรียงดูกันได้เลยครับ หนึ่ง สเวนบอตแมน นี่คือกองหลังเต็งหนึ่งที่สื่อประโคมข่าวว่ามีความใกล้เคียงกับการเสริมทัพในตลาดรอบนี้มากที่สุดนะครับ บอตแมนเป็นกองหลังชาวฮอลแลนด์อายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันเขาเล่นให้กับลีลรองจ่าฝูงในลีกเอิงของฝรั่งเศส โดยสถิติของบอตแมนในฤดูกาลนี้ถือว่าไม่เลวเลย ลงสนามในลีกไป สิบเก้า นัดตัดบอลสำเร็จ สามสิบแปด ครั้ง เคลียร์ลูกอันตรายช่วยทีมได้ ห้าสิบหก หน และโหม่งสกัดได้อีกมากถึง ยี่สิบสาม ครั้งเลยทีเดียว นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบ บอตแมนยังเป็นกองหลังเพียงคนเดียวใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป ที่เอาชนะในการดวลตัวต่อตัวได้เกิน หนึ่งร้อย ครั้ง หรือเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่สูงมากๆ โดยบอตแมนนั้นมีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ว่ากันว่าสไตล์การเล่นของเจ้าหนูคนนี้มีความคล้ายกับเฟอร์กิลฟันได โดดเด่นเรื่องลูกกลางอากาศ และมีความเร็วที่จัดจ้านพอตัว น่าจะปรับตัวเข้ากับทีมได้ไม่ยาก และที่สำคัญค่าตัวน่าจะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์อีกด้วย สอง โอซานคาบัก กองหลังดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตามองก็คือโอซานคาบัก กองหลังชาวตุรกีของชาลเก้ศูนย์สี่นี่แหละครับ ถ้ายังจำกันได้ เมื่อฤดูกาลที่แล้วหงแดงเคยมีข่าวอยากได้มาปั้นด้วย แต่ทางชาลเก้เล่นแง่ตั้งค่าตัวไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ จนคล็อปต้องยอมแพ้ โบกมือไม่ขอสู้ค่าตัว คาบักเป็นกองหลังที่มีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ลงสนามในลีกฤดูกาลนี้ไป สิบ นัด ตัดบอลสำเร็จ แปด ครั้ง และเคลียร์บอลช่วยทีมไปอีก สามสิบห้า ครั้ง จุดเด่นของคาบักคือการที่เป็นนักเตะซึ่งกล้าเล่นกล้าลุย มีบุคลิกผู้นำที่ชัดเจน สื่อเยอรมันยกให้เป็นร่างทรงของเซร์คิโอ รามอสกันเลยทีเดียว และจากผลงานของต้นสกัดที่ปีนี้รูดกราวลงไปอยู่กองท้ายตาราง อีกทั้งยังประสบปัญหาการเงินอีก จึงคาดกันว่าหากลิเวอร์พูลสนใจจริงๆ ค่าตัวน่าจะลดลงมาเหลือไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ได้สบายๆ สาม เบนไวท์ กองหลังของไบรตันวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นกองหลังชาวอังกฤษที่สามารถเล่นได้หลากหลายมาก ตั้งแต่เซนเตอร์ แบ็ค และปรับมาเล่นกองกลางก็ได้ไม่มีปัญหา เบนไวท์มีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เคยถูกลิเวอร์พูลจับตามองมาในฤดูกาลที่แล้ว ช่วงที่ถูกยืมตัวไปอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ด โดยเขาเป็นตัวหลักในทีมของบีเอลซ่า ลงสนามไปมากถึง สี่สิบเก้า นัด ทำได้ หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ แท็กเกิลสำเร็จ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัดบอลและแย่งบอลคืนมาได้ หนึ่งร้อยสิบหก ครั้ง อีกทั้งยังเคลียร์บอลช่วยทีมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครั้งอีกด้วย ในฤดูกาลนี้กับไบรตัน ไว้ลงสนามเป็นตัวจริงในลีกทุกนัด และมีราคาค่าตัวโดยอิงจากเว็บ Transfer Market อยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งถือว่าอยู่ในเรทที่หงแดงพร้อมจ่าย และไม่แพงเลย ถ้าเทียบกับการที่เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษ แถมยังเล่นได้หลากหลายตำแหน่งอีกต่างหาก สี่ ดาโย อูปาเมกาโน กองหลังชั้นดีจากสโมสรไลป์ซิกวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี รายนี้ถือว่าเป็นแข้งเนื้อหอมที่สุดในบรรดา ห้า รายชื่อที่ยกมา เพราะไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้นที่สนใจในตัวของอูปาเมกาโน แต่ยังมีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลที่จับตามองมาได้สักพักแล้ว อูปาเมกาโนเป็นนักเตะชาวฝรั่งเศสสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เล่นให้ไลป์ซิกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนามไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก นัด ยิงได้ สี่ ประตู โดยสถิติในฤดูกาลนี้เขาสามารถแท็กเกิลชนะคู่แข่งสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เคลียร์บอลช่วยทีมไป สามสิบเอ็ด ครั้ง และตัดบอลแย่งบอลคืนมาได้อีกถึง สิบหก ครั้งจาก สิบสี่ นัดเลยทีเดียว จุดเด่นอย่างหนึ่งของอูปาเมกาโนคือความแข็งแกร่งในด้านการเล่นลูกกลางอากาศ มีความดุดัน อีกทั้งยังปรับไปเล่นเป็นกองกลางตัวตัดเกมได้ด้วย นอกจากนี้ยังถูกดีเย่เดชองเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วถึง สาม นัด แถมทำได้ หนึ่ง ประตูอีกต่างหาก ในปี สองพันสิบแปด อูปาเมกาโนเคยมีชื่อติดเป็นหนึ่งในแคนดิเดตรางวัลโกลเด้นบอย รวมกับแข้งชื่อดังอย่างมัตไทเดลิก คิเลียน เอ็มบัปเป้ และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมาแล้ว ปัญหาอย่างเดียวก็คือเรื่องค่าตัวที่น่าจะตกอยู่ที่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าสูงเอาเรื่องสำหรับการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ ห้า เกลสัน เบรเมอร์ อาจจะเป็นชื่อที่โนเนมไปสักหน่อย แต่นี่คือนักเตะที่ค่อนข้างตรงสเปคของลิเวอร์พูลพอสมควร เบรเมอร์เป็นนักเตะของโตริโนอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นกำลังหลักในแนวรับของทีมกระทิงหิน โดยเขามีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ฤดูกาลนี้ลงสนามไปในลีก สิบสี่ นัด ยิงได้ สอง ประตู แท็กเกิลชนะคู่แข่ง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เคลียร์บอลช่วยทีม หกสิบสาม ครั้ง ตัดบอลแย่งบอลสำเร็จ สามสิบ ครั้ง แถมยังโหม่งสกัดอีกถึง สามสิบหก ครั้งเลยทีเดียว จุดเด่นของเบรเมอร์คือความแข็งแกร่งในการเล่นลูกกลางอากาศ แถมยังสอดขึ้นไปโหม่งทำประตูได้บ่อยๆ ซึ่งเขามีราคาที่ถูกประเมินจากเว็บ Transfer Market อยู่ที่เพียง หก ล้านปอนด์เท่านั้น ถือว่าเป็นการลงทุนในตลาดหน้าหนาวที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ